สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ จะไปขนมูลวัวนะครับ ก็เลยเห็นพระอาทิตย์สวยๆข้าวกำลังงามนะครับ เป็นข้าวนาปัง นาปังหรือนาปลังเนาะ <laughs> ข้าวนอกฤดูก็แล้วกันเนาะ งามมากครับผม ดูนะครับ พี่น้องครับ โอเคครับผม เห็นไหมครับ พระอาทิตย์ดวงโตกำลัง พ้นขึ้นมานะครับ ท้องฟ้าสดใสมากครับเช้านี้ บ่งบอกว่าจะแดดนะ บ่งบอกว่าจะร้อน นะข้าวก็ มีน้ำนะครับ มีน้ำจากชลประทาน สิ่งนี้ก็เป็นผลดีนะครับ ต่อพี่น้องเกษตรกร ถ้าหากว่าที่ไหนมีน้ำ นะก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ใน เป็นช่วง ทางระหว่างบ้าน มะกอกนะครับ จะถึงบ้านสีมุม นะ ท้องไร่ท้องนาก็เขียวชอุ่มไปด้วยต้นข้าวนะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ของพื้นที่แหล่งนี้นะครับ หลายที่หลายแห่งก็อาจจะแห้งแล้งนะไม่มีน้ำไม่มีอะไรต่าง ร้อนละอุ ในบนพื้นที่ในย่านนี้นะครับ มาตั้งแต่บ้านทุ่งกระโดนบ้าน แปะนะหรือมาจากบ้านมะกอกนะครับ ยาวไปถึงนั่นแหละบ้านสีมุม ก็จะมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ก็ให้พี่น้องชาวเกษตรกรพวกเราได้ทำนานะครับ การทำนาทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คนที่เขา มีประสบการณ์นะก็ใช้รถไถรถอะไรต่างๆ <laughs> แต่ถ้าเราไม่เป็นนี่อย่าไปเสี่ยงนะครับตายก็ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทาง YouTube ทาง Facebook ทางไลน์ต่างๆ วันนี้มีบรรยากาศเขียวเขียวเขียวชอุ่มเลย พระอาทิตย์ดวงโตนะครับกำลังจะ ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะ 6:30 แล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ ผมบุญรักษ์ของมิ่งครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ ทุกท่านที่ ติดตามกดไลค์กดแชร์ต่างๆให้ เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผมสวัสดีครับ 0818787089 ครับผม